สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบทีเด็ดลูกหนังอยู่เหมือนเดิมนะครับมาคือผลบอลนะครับศุกร์ที่สองธันวานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ทีเด็ดลูกหนังอยู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อคือผลบอลนะครับศุกร์ที่สองธันวา
โอ้โหฟุตบอลโลกทั้งหมด
โอ้โหฟุตบอลโลกทั้งหมด
แปดคู่นะครับนะ
แปดคู่นะครับนะ
เริ่มต้นที่คู่เกาหลีนะครับพลิกล็อกแซงชนะทางด้านโปรตุเกสเข้ารอบ
เริ่มต้นที่คู่เกาหลีนะครับพลิกล็อกแซงชนะทางด้านโปรตุเกสเข้ารอบ
โอ้โหหักปากกาเซียนกันอีกแล้วนะครับ
โอ้โหหักปากกาเซียนกันอีกแล้วนะครับ
ไอ้คู่ครับทางด้านอุรุกวัยนะครับขึ้นนำทางด้านกาหน้าไปถึงสองประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ
ไอ้คู่ครับทางด้านอุรุกวัยนะครับขึ้นนำทางด้านกาหน้าไปสองประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ
และพลาดได้จุดโทษถึงสอง
และพลาดได้จุดโทษถึงสอง
จุดโทษกันเลยนะครับ
โทษกันเลยนะครับ
ทำให้เกาหลีใต้นะครับอยู่อันดับสองเข้ารอบกอดคอเข้ารอบกับทางด้านโปรตุเกสนั่นเองนะครับ
ทำให้เกาหลีใต้นะครับอยู่อันดับสองเข้ารอบ คอเข้ารอบกับทางด้านโปรตุเกสนั่นเองนะครับ
เป็นหนึ่งทีมจากเอเชียที่เข้ารอบ
เป็นหนึ่งทีมจากเอเชียที่เข้ารอบ
อย่างพลิกล็อกกันเลยนะครับ
พลิกล็อกกันเลยนะครับ
ซึ่งก่อนเตะครึ่งแรกนะครับเกาหลีอยู่อันดับสุดท้ายนะครับถ้าจบสกอร์ที่
ซึ่งก่อนเตะครึ่งแรกนะครับเกาหลีอยู่อันดับสุดท้ายนะครับถ้าจบสกอร์ที่
เสมอหนึ่งหนึ่ง นะครับแต่เอเชียเราไม่ยอมนะครับข้าไม่มีวันตายนั่นเองนะครับ
เสมอหนึ่งหนึ่งนะครับแต่ เอเชียเราไม่ยอมนะครับข้าไม่มีวันตายนั่นเองครับ
มายิงเกือบนาทีสุดท้ายนะครับทำให้เกาหลี
มายิงเกือบนาทีสุดท้ายนะครับทำให้เกาหลี
แซงชนะทางด้านโปรตุเกสไปได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับนะ
แซงชนะทางด้านโปรตุเกสไปได้สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ
ทำให้คู่นี้เอกกลุ่มนี้นะครับ
ทำให้คู่นี้เอกกลุ่มนี้นะครับ
เป็นทางด้านโปรตุเกสเข้ารอบกับอุรุกวัยนั่นเองนะครับ
ทางด้านโปรตุเกสเข้ารอบกับอุรุกวัยนั่นเองนะครับ
และอีกกลุ่มนะครับทางด้านแคเมรูนนะครับที่เจอทางด้านบราซิลนะครับ
ทางด้านแคเมรูนนะครับทางด้านบราซิลนะครับ
คู่นี้นะครับเป็นไปตามเป้าที่ผมให้ลองไว้เลยนะครับ
คู่นี้นะครับเป็นไปตามเป้าที่ผมให้ลองไว้เลยนะครับ
ให้ลองทางด้านแคเมรูนนะครับเพราะว่าบราซิลเข้ารอบแล้ว
ให้ลองทางด้านแคเมรูนนะครับเพราะว่าบราซิลเข้ารอบแล้ว
ก็ส่งตัวสำรองผสมตัวจริงลงนั่นเองนะครับ
ก็ส่งตัวสำรองผสมตัวจริงลงนั่นเองนะครับ
และอีกคู่นะครับเป็นด้านเซอร์เบียนะครับที่พบทางด้าน
และคู่นะครับเป็นด้านเซอร์เบียนะครับที่พบทางด้าน
สวิตเซอร์แลนด์นะครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะที่สามประตูต่อศูนย์
สวิตเซอร์แลนด์นะครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านสวิตเซอร์แลนด์เอาชนะที่สามประตูต่อศูนย์
ทำให้กลุ่มนี้นะครับ
ทำให้กลุ่มนี้นะครับ
เป็นด้านบราซิลกับสวิตเซอร์แลนด์เข้ารอบนั่นเองนะครับผม
ทางด้านบราซิลกับสวิตเซอร์แลนด์เข้ารอบนั่นเองนะครับ
เรามาดูนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายวันนี้นะครับเตะกันอย่าง
เรามาดู รอบสิบหกทีมสุดท้ายวันนี้นะครับเตะกันอย่าง
เร็วเลยนะครับเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับพบทางด้านสหรัฐอเมริกาและเป็นทางอาร์เจนตินานะครับพบทางด้านเอเชียหนึ่งทีมนะครับ
เร็วเลยนะครับทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับทางด้านสหรัฐอเมริกาและ เป็นอาร์เจนตินานะครับ ทางด้านเอเชียหนึ่งทีมนะครับ
ทีมแรกที่เข้าไป
ทีมแรกที่เข้าไป
ออสเตรเลียนั่นเองนะครับนะ
ออสเตรเลียนั่นเอง
เราไปดูนะครับ
นะ เราดูนะครับ
ราคาต่อรองนะครับทางด้านคู่แรกนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับต่อทางด้าน
ราคาต่อรองนะครับทางด้านคู่แรกครับเนเธอร์แลนด์นะครับต่อทางด้าน
สหรัฐอเมริกา ครึ่งลูกนะครับรอบสิบทีมนะครับมาดูนะครับ
สหรัฐอเมริกา ครึ่งลูกนะครับรอบสิบหกทีมนะครับมาดูนะครับ
ในที่พบกันมาสามนัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์ที่ทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ
ในที่พบกันมาสามนัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านเนเธอร์แลนด์ที่ทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับ
แต่ในล่าสุดเป็นทางด้านสหรัฐนะครับเอาชนะที่สี่ประตูต่อสามนั่นเองนะครับ
แต่ล่าสุดเป็นทางด้านสหรัฐนะครับเอาชนะที่สี่ประตูต่อสามนั่นเองนะครับ
ผลงาน
ผลงาน
ลำดูสิบเอ็ดตัวจริงนะครับทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับวันนี้
เราดูสิบเอ็ดจริงนะครับทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับวันนี้
มีนะครับแฟรงกี้เดยองมานะครับ
นี่นะครับ ที่เดยองมานะครับ
โคดี้สโปโอดาซันโบของฮอลแลนด์ก็ลงนะครับนะ
โคดี้ สโปโอดาซันโบของฮอลแลนด์ก็ลงนะครับ
แต่ทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับคริสเตียนบูลูซิต
แต่ทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับคริสเตียนบูลูซิตโอ้โห
โอ้โห ก็ถือว่าสูสีกันเลยนะครับดู
ก็ถือว่าสูสีกันเลยนะครับ
แฮนดิแคปทำเงินนะครับเป็นทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับ
ในการทำเงินนะครับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับ
อยู่อันดับที่ดีกว่านะครับอันดับที่สิบสองนะครับ
อยู่อันดับที่ดีกว่านะครับอันดับที่สิบสองนะครับ
ชนะถึงสองเสมอเพียงหนึ่งยังไม่เสียเลยนะครับแต่ทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับ
ชนะถึงสองเสมอเพียงหนึ่งยังไม่เสียเลยแต่ทางด้านเนเธอร์แลนด์นะครับ
ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนะ
ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนะ
เรามาดูผลงานตารางในตอนนี้นะครับนะ
เราดูผลงานตารางในตอนนี้นะครับ นะ
เข้าเมื่อคืนนะครับเราผมมาสรุปกันอีกครั้งนะครับว่ามีทีมไหนเข้ากันบ้างนะครับ
เข้าเมื่อคืนนะครับเรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับว่ามีทีมไหนเข้ากันบ้างครับ
กลุ่ม A นะครับเป็นหน้าเนเธอร์แลนด์นะครับที่เข้ากับเซเนกัล
กลุ่ม A นะครับเป็นหน้าเนเธอร์แลนด์นะครับที่เข้ากับเซเนกัล
อังกฤษสหรัฐอาร์เจนโปแลนด์กลุ่ม
อังกฤษสหรัฐอาร์เจน
C
โปแลนด์กลุ่ม C
กลุ่ม D ฝรั่งเศสออสเตรเลียนะครับกลุ่ม
กลุ่ม D ฝรั่งเศสออสเตรเลียนะครับกลุ่ม
E ญี่ปุ่นสเปนนะครับ
E ญี่ปุ่นสเปนนะครับ
กลุ่ม F โมร็อกโกโครเอเชียนะครับกลุ่ม G นะครับบราซิลสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
กลุ่ม F โมร็อกโกโครเอเชียนะครับกลุ่ม G นะครับบราซิลสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
กลุ่ม H โปรตุเกสและเกาหลีใต้นั่นเองนะครับนะ
กลุ่ม H โปรตุเกส ใต้ นะครับนะ
เรามาดูนะครับ
เรามาดู
จากราคาที่เปิดมานะครับเพื่อนนะ
จากราคาที่เปิดมานะเพื่อนนะ
เนเธอร์แลนด์เปิดต่อครึ่งลูกก็ถือว่าบอลสูสีนะครับ
เนเธอร์แลนด์ต่อครึ่งลูกก็ถือว่าบอลสูสีนะครับ
บอลนัดนี้บอลนัดสิบหก
บอลนัดนี้บอลนัดสิบ
ทีมสุดท้ายนะครับ
ทีมสุดท้ายนะครับ
ต่างคนต่างใส่เต็มที่แน่นอนนะครับแต่ผมฟันธงนะครับ
ต่างคนต่างใส่เต็มที่แน่นอนนะครับแต่ผมฟันธงนะครับ
ไปทางด้านต่อเนเธอร์แลนด์นะครับยังไงผมเชื่อว่า
ไปทางด้านต่อเนเธอร์แลนด์นะครับยังไงผมเชื่อว่า
กัปโปยังไงก็ยิงคืนนี้นั่นเองนะครับนะ
กัปโปยังไงก็ยิงคืนนี้นั่นเองนะครับนะ
เราไปดูทางด้านอีกคู่นะครับทางด้านนะครับอาร์เจนตินานะครับอาร์เจนตินานะครับ
เราดูทางด้านอีกคู่นะครับทางด้านนะครับอาร์เจนตินานะครับอาร์เจนตินานะครับ
นำทีมโดยเมสซี่นะครับอังเกลดิมาเรียนะครับและก็
นำทีมเมสซี่นะครับอังเคลดิมาเรียนะครับและก็
สตาร์ดังต่างๆนะครับเจอทางด้านเอเชียเราอีกหนึ่งทีมคือทางด้านออสซี่นั่นเองครับ
สตาร์ต่างๆนะครับเจอทางด้านเอเชียเราอีกทีมคือทางด้านออสซี่นั่นเองครับ
เราไปดูนะครับผลงานที่พบกันสองนัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านอาร์เจนตินาที่
เราไปดูนะครับผลงานที่พบกันสองนัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านอาร์เจนตินาที่
ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะถึงสองนัดกันไปเลยนะครับนะ
ทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะถึงสองนัดกันไปเลยนะครับนะ
ผลงานใน World Cup นะครับอาร์เจนตินาชนะโปแลนด์นะครับ
นาน ครับนะครับอาร์เจนตินาชนะโปแลนด์นะครับ
อาร์เจนตินาชนะเม็กซิโกและก็ไปแพ้ซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับนะ
อาร์เจนตินาชนะเม็กซิโกนะครับไปแพ้ซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะ
อ่าเรามาดูนะครับอาร์เจนตินาที่พบ
อ่าเรามาดูนะครับอาร์เจนตินาที่พบ
นะ สามนัดหลังสุดในผลงานใน
นะ สามนัดหลังสุดในผลงานใน
ทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับก็ถือว่าชนะขาดนะครับ
ทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับก็ถือว่าชนะ
ซาซา
นะครับ
อาหรับเอมิเรตส์ไปที่ห้าประตูต่อศูนย์จาเมกาสามศูนย์
ชนะ อาหรับเอมิเรตส์ไปห้าประตูต่อศูนย์ชาเมกาสาม
และฮอนดูรัสสามศูนย์
และฮอนดูรัสสามศูนย์เลยนะครับนะ
เลยนะครับนะ มาดูผลงานทางด้านออสซี่บ้างครับใน World Cup ครั้งนี้นะครับ
ผลงานทางออสซี่บ้างครับใน World Cup ครั้งนี้นะครับ
นัดชนะล่าสุดนะครับชนะเดนมาร์กหนึ่งศูนย์ชนะตูนิเซียหนึ่งศูนย์แพ้ฝรั่งเศสสี่หนึ่งครับแต่ได้เข้ารอบ
นัดชนะล่าสุดนะครับชนะเดนมาร์กหนึ่งศูนย์ชนะตูนิเซียหนึ่งศูนย์แพ้ฝรั่งเศสสี่หนึ่งครับ
เป็นอันดับสองของกลุ่มนั่นเองนะครับแต่ในผลงานในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ
แต่เข้ารอบ ของกลุ่มนั่นเองนะครับแต่ในผลงานในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ
ออสซี่นะครับชนะนิวซีแลนด์นะครับชนะนิวซีแลนด์และเสมอทางด้านเปรูไปนั่นเองนะครับนะ
ออสซี่นะครับชนะนิวซีแลนด์นะครับชนะนิวซีแลนด์และเสมอทางด้านเปรูไปนั่นเองนะครับนะ
มาดูสิบเอ็ดตัวจริงของอาร์เจนตินาวันนี้นะครับนำทีมโดย
ดูสิบเอ็ดตัวจริงอาร์เจนตินาวันนี้นะครับนำทีมโดย
เลโอเนลเมสซี่อังเคลดิมาเรียนะครับ
เลโอเมสซี่อังเคลดิมาเรียนะครับ
อัง
อัง
อีกูอินนะครับลูเกโด
อีกูอินนะครับลูเกโด
เดปานะครับลง
เดปานะครับลง
ทำ ประสานประสานอาลุกแน่นอนคืนนี้นะครับแต่ณออสซี่นะครับ
สาม ลูก นี้นะครับแต่ณออสซี่นะครับ
วันนี้ก็ลงสิบเอ็ดตัวจริงที่
วันนี้ก็ สิบเอ็ดตัวจริงที่
พวกเขาชุดเขาแข็งที่สุดกันเลยนะครับนะ
พวกเขา ชุดเขาแข็งที่สุดกันเลย
ไปดูราคาแฮนดิแคปทำเงินนะครับ
ราคาแฮนดิแคปทำเงินนะครับ
ทางด้านอาร์เจนตินาครับอยู่อันดับที่ห้านะครับเปิดตลาดมา
ทางด้านอาร์เจนตินาครับอยู่อันดับที่ห้านะครับเปิดตลาดมา
สองนัดยังไม่เสมอนะครับ
สองนัดยัง ไม่เสมอนะครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับถือว่าเสมอตัวกันเลยเหมือน
ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับถือว่าเสมอตัวกันเลย
เหมือนทางด้านออสซี่นะครับออสซี่ก็เปิดตลาดมาสองนัด
เหมือนทางด้านออสซี่นะครับออสซี่ก็เปิดตลาดมาสองนัด
แพ้หนึ่งนะครับ
แพ้หนึ่งนะครับ
ชนะสองนะฮะทำกำไรสุทธิมานะครับ
ชนะสอง นะฮะทำกำไรสุทธิมานะครับ
วันนี้นะครับบอลราคาเปิดมาอาร์เจนตินานะครับต่อถึงสองลูกกันเลยนะครับ
นี้นะครับบอลราคาเปิดมาอาร์เจนตินานะครับต่อถึงสองลูกกันเลยนะครับ
ต่อถึงสองลูกกันเลยนะครับ
ต่อสองลูกกัน เลยนะครับ
ว่าคู่นี้นะครับ
ว่าคู่นี้นะครับ
ผมขอให้ลองไปทางนี้ออสเตรเลียนั่นเองนะครับ
ขอให้ลองไปที่ ออสเตรเลียนั่นเองนะครับ
แล้วอี พี หน้านะครับ
แล้วอี พีหน้านะครับ
เรามาสรุปผลด้วยกันนะครับตอนเช้านะครับก็จะลืมติดตามนะครับช่องทีเด็ดลูกหนังกันไว้ด้วยนะครับ
เรามาสรุปผลด้วยกันนะครับตอนเช้านะครับ ก็จะลืมติดตามนะครับช่องทีเด็ดลูกหนังกันไว้ด้วยนะครับ
มีทีเด็ดดีๆแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับ
มีทีเด็ดดีๆแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับ
ก็จะลืมมาท่านใดดีครับที่ยังไม่มีเว็บดีๆ
ก็จะลืมมาท่านใดนะครับที่ยังไม่มีเว็บดีๆ
นะครับ ขอเสนอนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับของ
นะครับขอเสนอนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับของ
เว็บ Galaxy แปดสิบเก้านะครับ
เว็บ Galaxy แปดเก้านะครับ
รองรับทุกระบบรองรับ
รองรับทุกระบบรองรับ
ทุกธนาคารนะครับเปิด
ทุกธนาคารนะครับ
ระบบ True Money Wallet กันด้วยนะครับ
ระบบ True Money Wallet ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันแล้วต้องขอกล่าวคำว่า
วันนี้ต้องขอตัวลากันแล้วต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีกันด้วยนะครับ
สวัสดีกันด้วยนะครับ